ปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตห้าเดินไปท่าน ครั้งละสิบท่านค่ะ ถวายความเคารพ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิชามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี
ตา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
ภิกขุสังฆัสสะ ยะ สุขายะ
อิมังปังสุระติวนาติตติยปิอิมังปังสุระติยาสามิตัง
ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะมีหัวหน้าส่วนราชการเดินทางไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน ซึ่งโครงการนี้นะฮะหลายๆจังหวัดขึ้นที่นั่นเองนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะฮะโดยเฉพาะท่านนายอำเภอท่านผู้บริหาร
ที่วันนี้นะคะได้มาพบปะประชาชนค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบทุน
นะครับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย นะครับก็วันนี้เมื่อทราบว่าจะมีการจัดกิจกรรม
เสมอวัน สิบเอ็ด เด็กหญิงวราการบัวลาและคำร้อย หก เด็กหญิง การประชุมเพื่อรับฟังปัญหานะคะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการ
แต่ว่าเดี๋ยวเงินเนี่ยเข้าบัญชี
ค่ะเมื่อ
ครับเอื้อมมือแตะค้างไว้ก่อนนะครับ ครับ
ค่ะหัวหน้าส่วนราชการชุดนี้นะคะจะมอบถุงยางชีพให้กับผู้รับมอบถุงยางชีพจำ
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ โอเคครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
มันรู้ชะตากรรมไหมเนี่ย จะ
จะเรียกหมอ
<laughs>
อันนี้ถามจริงว่าเป็นข้าวพระราชทานจากสนามหลวง ครึ่งโลก็ จะได้ จะได้ประมาณ สองงาน สองงานถูกต้องพระสงฆ์ท่านสสเชิญ เสร็จแล้วเนี่ยก็ จะได้รับการช่วยเหลือจากรวงดวงใจ แล้วก็อะไรนะหนึ่งหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทต่อปีนะครับคุ้มครอง
แต่บ้านเราไม่ค่อยมีนะ
ครับก็จะมี
เรื่องอะไรสังฆประชานุเคราะห์
ก็มีแล้วก็ช่วยนะ
อยู่ไหนเนี่ย
บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวอำเภอท่าหลวงวันนี้พุธ เป็นสถานที่ เป็นการ
แปดสองจ้ะ แปดสองมานี่แปดสองมานี่ ค่ะ เก้าเก้าหนึ่งร้อยยกมือจ้ะหนึ่งร้อยคิวที่หนึ่งร้อยจ้ะยก
มาเยอะมาเยอะไหมคะ งานน้ำตาลมาเยอะไหมคะ
ที่ระเบียบค่ะ
ความแข็งแรง
บ่อย
มาดูมา
ไม่มีเรื่องเล่าให้พี่ฟัง
เอารถเก๋งเข้ามาได้นะ เอารถเก๋งเข้ามาถ่ายได้ไหม